นี่เลย สบายดีสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ทั้งต่างประเทศเด้อจ้าเด้อกราบทักทายสบายดีจ้าพี่น้อง อี พี นี้แพรว่ากสิพา เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเที่ยวชมวัดโพธิ์จ้าว่าจะสวยงามขนาดใดนะคะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังแห่งใจแพรว่านำเด้อจ้าเด้อขอขอบคุณหลายๆจ้าโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า ไปพี่น้องแพรว่าสิพาเขาวัดโพธิ์เด้อจ้าเด้อ นี่เลยทางเข้า เนาะ นี่ก็คือทางเขาวัดโพธิ์จ้า วัดโพธิ์นั่นเองไป เดี๋ยวเราย่างเขากันไปเลย นี่เลยจ้าเนาะ ค่ะบรรยากาศก็สวยงามมากเลยจ้า นี่เลยมี นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะเลย สวยงามมากจ้า สวยงามมากเนาะต้อง เที่ยวหลายขนาดเลยจ้ะ เนาะ ออกจากอ่า
이거는 감독님이 말로만 한 거야.
말로 한 게 너무 많아.
어. 오케이.
นี่เลยจ้า
There's a line.
I don't know either.
Can you please take mine? If you don't mind. There's a line we've been waiting, you know. You have to wait. Let me know when to.
นี่เลย นี่เลยจ้า นี่เลยจ้า อื้อหือ สุดยอด สุดยอดมากจ้า สุดยอดจริงๆเลยจ้า โอ้โห สวยงามมากจ้าแพรว่าก็ได้เข้ามาเนาะ ในวัดโพธิ์เด้อจ้าเด้อ นี่เลยจ้า
사실 쫓기고 저기 하는 것도 너무 결론, 내가 그냥 다 봐서 지금 얘기하는 거거든. 이게 또 여기 있는 거.
พี่น้องบ่ต้องแปลกใจเด้อจ้าเด้อว่าเป็นหยังทุกคนคือต้องมีถุงเขียวๆ กันทุกอันเลยทุกทุกคนเลยนะคะ ก็คือถุงใส่รองเท้านั่นเองเนาะถุงที่เพิ่นให้ใส่เกิบจ้าให้ใส่เกิบเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้ถอดรองเท้าจ้ะให้ถอดรองเท้าให้ถอดเกิบย่างเข้ามาข้างในเนาะ และที่นี่ก็บ่ให้แบบว่าถิ้มรองเท้าไว้ อยู่ข้างนอกเนาะก็เลยแบบเออให้ถือเข้ามาในนำ เนาะนี่เลย โอเค เดี๋ยวแพรว่าจะให้เบิ่งรอบๆจ้ะ นี่นะคะ จะให้ดูภาพบรรยากาศรอบๆเนาะ หลักๆก็สิมีแต่ชาวต่างชาติเลยจ้ะ หลักๆก็จะมีแต่นักท่องเที่ยว หลายขนาดเนาะจ้ะพี่น้องนักท่องเที่ยวหลายเลยจ้ะ นักท่องเที่ยวแบบสุดยอดเลยจ้ะ
เอตอนที่มาตอนนั้นอ่ะเหมือนเขาไม่ให้เข้าอยู่ รู้ป่ะ เหมือนทำยังไม่เสร็จใช่
Are you gonna do it now?
This is where you leave all your things. You walk by and you go by.
You can get a bowl there. Huh? You can get a cup for twenty for twenty bucks. Uh, so you need to walk all the way down. Already put in like
อันนี้ก็จะเป็นสองทางหนึ่งเด้อจ้าเนาะที่ได้ทำบุญนั่นก็คือตักบาตรสวรรค์จ้าเนาะ ก็จะไล่ตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ามีการทำบุญตักบาตรสวรรค์ก็ สาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อจ้าเนาะสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆคนทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามาไหว้พระทำบุญนะคะ สาธุจ้าเนาะ เด้อ โอ้โห ยอด มีนักท่องเที่ยวโบกมือบายบายทักทายอีก น้องเอ้ย โอ้โห สวยงามมาก บรรยากาศสุดยอดจ้า แค่ว่าก็ขอเก็บภาพบรรยากาศงามๆเด้อจ้ะ มาฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้า นี่เนาะ ก็จะมีเจดีย์อย่างสวยงามมากเลยจ้ะ
Hello.
Hello.
อืมก็สิมีนักท่องเที่ยวเนาะเพิ่นมาเที่ยวถ่ายรูปอย่างหลวงหลายเลยจ้าไหว้พระเสร็จแล้วเพิ่นก็มาทำการถ่ายรูปเนาะ นี่เลยจ้ะก็สวยงามมากจ้ะเพราะว่าตรงนี้มันสวยมากๆงามหลายจ้ะงามงามแท้งามว่างามอีหลีเนาะแค่ว่าก็ขอเก็บภาพ ภาพบรรยากาศสวยๆงามๆฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้า
The roof, the roof, the roof, and the flowers.
นี่ นี่นะคะ
And that is mixing by Thai and Chinese. Tiger, tiger. Come go.
พี่พี่จ๊อบจอดไกลไหมถามก่อน อ๋อริมถนนใช่ไหมพี่เดี๋ยว แล้ว
อืมเนาะมันก็สิมี กิจกรรมหลายๆอย่างจ้ะ
โอ้ใหญ่ขนาดนี้เหมือนของที่สงขลามันเล็กเนาะ เล็กกว่านี้เยอะ
ไป อี พี นี้แพรว่าสิพาไปเที่ยวชม อ่ะ เจดีย์เด้อจ้าเด้อเนาะเจดีย์ที่สวยงามมากจ้า ไปเดี๋ยวเราเข้าไปใน อ่ะ เจดีย์กันเลยจ้า นี่เลยทางเข้าเนาะ เอาเป็นเจดีย์เลย นี่เลยจ้าโอ้โห สวยงามมากค่ะ ส่วนมากก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปเนาะจ้ะ เที่ยวชมแล้วก็ถ่ายรูป นี่เลยจ้าเนาะแพรว่าก็ได้ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งภาพบรรยากาศรวมๆเด้อจ้า เนาะ ความน่ารักความมีมารยาทเนาะจ้ะต่างคนก็ต่างเดินชนกันก็ขอโทษขออภัยเนาะ นี่แหละจ้ะมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเพิ่นว่าเนาะ ไปเลยจ้า Sorry. นี่เนาะ นี่เนาะจ้ะมุมนี้สวยมากจ้ะ เลย โหลมเย็นด้วยจ้า สาธุเป็นบุญตา ที่ได้มาเห็น ด้านนี้ก็จะเป็น นี่เนาะจ้ะ ก็จะมีพระยืนเนาะ ทั้งหมดเจ็ดสิบหกองค์เด้อจ้ะเด้อเนาะเห็นคุณยายเพิ่นหลับนับเบิ่งหันนี่ว่า ทั้งหมดมีเจ็ดสิบหก องค์จ้า สวยงามมากค่ะ โอ้ ยังไม่สุดเด้อจ้ะเด้อ นี่เลยอ่ะแค่ว่าจะให้ดูไปเรื่อยๆ จากจุดโน้นไว้โน้นเลย จนกระทั่งเนาะ มานี่เลยจ้ะ นี่เลย ไปนี่เลยเรื่อยๆจ้า สุดยอดจ้า นี่เลยเนาะ สุดแล้ว สุดนะตรงนี้ โอเคเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อเนาะแพรว่าก็ได้เที่ยวชมวัดโพเรียบร้อยแล้วจ้าเนาะ อี พี นี้แพรว่าก็ขอจบคลิปอ่ะที่แพรว่าได้เที่ยวชมเนาะวัดโพเด้อจ้าเนาะก็ อยากบอกเลยว่าสวยงามมาก สวยงามหลายจ้าเนาะบ่น่าและนักท่องเที่ยวบ่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติหรือว่าอ่าหลายๆประเทศเนาะในอาเซียนเลยจ้าที่บ่รวมอาเซียนนำก็มี ถึงได้นิยมชมชอบได้มาเที่ยวประเทศไทยหรือว่าวัดวาอารามของไทยเนาะเพราะว่าเพิ่นจะ สวยงามมากอะทุกคนแพรว่าอธิบายอีกอ่าออกมาเป็นคำเว้าบ่ได้เนาะแต่รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็งามแท้ๆงามแท้งามว่านะทุกคนก็ขอให้ผลบุญเนาะที่แพรว่าได้มาเที่ยวชมอ่าวัดต่างๆนะคะ ก็ขอให้จงถึง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะเนาะขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจคือกันกับแพรว่าที่ได้รับนะความสุขนะตอนนี้นะจ๊ะเด้อเนาะก็สาธุค่ะ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะที่กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาจ้าไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ สบายดีสวัสดีค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่พนมมือข้างเดียวจ้า สาธุ ขอบคุณนะคะ